ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับคุณแม่นกน้อยอุไรพรจากวงเสียงอีสานปาฏิหาริย์มีจริง ป้ายวงบ้านตอง 555 ไม่ไหม้และเก้าอี้พ่อหลอดกับว่าใหม่พี่น้องครับผม จากเหตุเพลิงไหม้ที่ผ่านมา และแม่นกน้อยเชื่อว่าพ่อหลอดยังอยู่ดูแลและปกปักรักษาลูกๆของเสียงอีสานสุขุสุคน แม้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้น แต่พ่อหลอดยังคอยดูแลทุกคน แม่นกน้อยเชื่อแบบนั้น และหนุ่มจิระก็คิดว่าเป็นแบบนั้น เรื่องราวเป็นจั่งใดหลายผู้หลายคนได้เห็นข่าวแล้ว แต่ว่ามุมนี้แตกต่างจากมุมของคนอื่นแน่นอนปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ พี่น้องครับผมเริ่มต้นแบบนี้เลยกันแล้วกันนะฮะต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจ และส่งกำลังใจให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรจากทางเสียงอีสานพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะล่าสุดเลยพี่น้องครับหลายผู้หลายคนได้เห็นข่าวแล้วนะฮะตั้งแต่มื้อเกิดเหตุนั่นก็คือเกิดเพลิงไหม้อยู่โกดังของการเก็บอุปกรณ์ เก็บเรื่องราวต่างๆ รวมถึงสถานที่ไลฟ์สดพี่น้องครับผมของบ้านตองห้าเสียงอีสานนั่นเองนะครับ ซึ่งในหม่องนั้นพี่น้องครับผมเป็นโกดังที่บ่ว่าสิมีทั้งกองพลาสติก มีกองโฟม มีผ้า มีไม้มีฉาก มีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมอลำเสียงอีสานพี่น้องครับผม ซึ่งเกิดเพลิงไหม้ขึ้นเลยนะฮะอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าหยังอุปกรณ์หลายๆอย่างเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผม เหตุการณ์นี้ข่าวนี้หลายผู้หลายคนได้รับรู้จากสื่ออื่นๆ จากสื่อต่างๆ จากช่องทางอื่นแล้วหนุ่มจิระก็ขอบอกแบบรวมๆว่า แสดงความเสียใจและก็เป็นห่วงเป็นใยพร้อมกับกอดคุณแม่นกน้อยแบบแน่นๆ พี่น้องครับ ผมเป็นกำลังใจให้สมาชิกของวงเสียงอีสานสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะนอกจากหนุ่มจิระและก็รายการจักรวาลลูกทุ่งเราพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยที่ส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยและทีมงานเสียงอีสาน หมอลำหลายวงหลายคณะพี่น้องครับ ผมว่าสิเป็นระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงใจเกินร้อยซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์หรือว่าสิเป็นศิลปินผู้ไทย ทุกๆวงเลยกันแล้วกันพี่น้องครับผมรวมถึงมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับ FC หรือว่าญาติพี่น้องที่รู้จักกับทางแม่นกน้อยอุไรพรส่งกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องครับ ผมบัดที่นี่นะครับหนุ่มจิระเห็นกำลังใจจากหลายผู้หลายคนเราก็ดีใจแทนแม่นกน้อยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแม่นกน้อยก็เลยออกมาขอบบุญขอบคุณเลยนะครับ ผมพี่น้องครับ นี่ แม่นกน้อยบอกว่าจังสินะฮะ ในนามของแม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสานขอกราบขอบพระคุณด้วยหัวใจจริงไปยังหัวหน้าคณะหมอลำทุกคณะสมาชิกทุกแผนกของทุกๆวงแฟนคลับจากทุกๆวงหมอลำและศิลปินแขนงอื่นๆจากทั่วทิศรวมถึงพี่น้องทุกคนที่มาเติมกำลังใจนักข่าวทุกๆช่องที่มาไถ่ถามคุณแม่ให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆที่เก่งที่สุดอยู่ช่วยแม่นกน้อยตลอดทั้งวันแม่นกน้อยขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงๆนี่คือคำขอบคุณจากคุณแม่นกน้อยพี่น้องครับผมแทน พลังใจจากหลายผู้หลายคนเนาะส่งให้คุณแม่นกน้อยในวันเกิดเหตุในวันที่เสียงอีสานมีเหตุเพลิงไหม้แม่นกน้อยได้กำลังใจจากหลายฝ่ายอีหลีพี่น้องครับผมบัดที่นี่เรื่องราวของเพลิงไหม้จบแค่นี้พี่น้องครับแต่ปาฏิหาริย์มีจริง ปาฏิหาริย์จากคุณพ่อหลอดผู้ใดเสือบ่รู้แต่ว่าหนุ่มจิผู้ใดจะเสือบ่เสือหนุ่มจิระบ่รู้แต่หนุ่มจิระเสือและแม่นกน้อยก็เสือแบบนั้นพี่น้องครับผมว่าคุณพ่อหลอดยังคงรัก ยังคงอยากดูแลบ้านตองห้า เพิ่นบอกว่าป้ายวง555นี่ป้ายวงตองห้านี่ บ่ถือไฟไหม้ เก้าอี้พ่อหลอดที่ใส่เฮ็ดพิธีต่างๆก็บ่ถือไฟไหม้พี่น้องครับผมเอาจังสี่ดีกว่าไปฟังไปเมืองบรรยากาศจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรเลยว่ามันเป็นแนวใดบ้านตองห้าและเก้าอี้พ่อหลอดยังคงอยู่ไปเมืองพร้อมกันพี่น้องครับผม
เอาป้าย555ขึ้นเวทีนำเด้อแม่
ค่ะหนึ่งป้าย555แน่นอนต้องได้ขึ้นสองเอิ้นขวัญเสียงอีสานต้องได้มาค่ะลูก
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างไหม้หมด เลขที่555ป้าย555บ่ไหม้ เป็นที่น่าอัศจรรย์บ่ไหม้
แม่
ไปยกเขามาถ่ายให้แฟนเพลงเขาเบิ่งแหน่เฮาเอามาไว้แล้วเฮาสิขึ้น
อยู่ข้างหน้านี่
ค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะลูกเฮาต้องเอาป้าย555ขึ้น แล้วอีกเก้าอี้หนึ่งตัวที่พ่อหลอดนั่งทำพิธีอะไรต่างๆค่ะนั่งพักนั่งพิงอยู่ในหันเอาไปเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลหาพ่อหลอด
นั่งพักพิงขาพักพิงหลัง ครับ
เก้าอี้นี้ไม่ไหม้ บ่ไหม้ ป้าย555บ่ไหม้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าพ่อหลอดจะต้องบอกว่าไม่ได้ หมอลำเสียงอีสานกับบ้านเลขที่ตองห้าต้องคู่กันนี่คือ
เอาป้าย มาด้วย
เอาป้ายมาลูกเอามาส่องให้แฟนเพลงเขาเบิง เมโนเก็บมาเก็บมาขนาดรถน่ะรถไหม้ไปสองคันไหม
ครับรถใหม่สองคัน
รถ
รถใหม่เกือบสุคันแต่ว่ารถที่พังยับเยินคือสองคัน
ไหม้ ค่ะ
เอาบ่ทันครับ
นี่เราจะพูดเรื่องป้ายบ่ไหม้อ่ะ
ป้ายบ่ใหม่
ค่ะป้ายบ่ไหม้ค่ะลูกค่ะ
วง ซึ่งป้ายก็เป็นไม้ที่แบบ เป็นตรงจัวไฟเนาะเป็นไม้เนาะ
ค่ะ เป็นเหมือนตัว
ปล่อยกระแสไฟ
ค่ะ
อันนี้เก้าอี้พอเอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่คืออย่างนี้ไงเอาป้ายตั้งแล้วก็เอากล้องไปให้แฟนเพลงเฮาเบิ่ง เนี่ย
สวย
บ่ใหม่แล้วก็ไม่เสียหายเลยอ่ะแล้วก็บ่เสียหายเลยเด้อค่ะทุกคน กับกล้องถ่ายให้แฟนเพลงเฮาเบิ่งเนี่ย ถ่ายเบิ่งเอากล้องใส่เลยค่ะมา
มันยังติดอยู่ว่าไฟ เสียบมันเลย
บ่ฮู้ ต้องให้พี่ต้องไล่เบิ่งเนี่ย แล้วก็ไม่เสียหายเลยอยู่ในกองไฟกองเพลิงลูก
อ่ะ
เนี่ย
อยากให้แม่ทำเพลงเอิ้นขวัญเสียงอีสานครับ
แม่มีแต่คนโหวต
ต้องทำแน่นอนเลยครับผม
เอิ้นขวัญเสียงอีสานต้องมาแล้วรอบนี้ค่ะลูก
แม่นค่ะ
ค่ะต้องมาแล้วรอบนี้แล้วก็เนี่ยเก้าอี้ซ่องเก้าอี้ก่อน อันนี้เก้าอี้ตัวเนี้ยอยู่ในกองไฟอยู่ในกองเพลิงทุกอย่างใหม่เบิดรถกับใหม่
แม่น แต่ว่าเก้าอี้บ่ใหม่
รถกับใหม่ เก้าอี้นี่บ่ใหม่แต่ไม่ใช่ว่าไม่เสียหายนะเพิ่นเนี่ยมีห้อยเสียหายแต่ความหมายว่าเข้ามาบ่ใหม่เป็นหยังเพิ่นจังบ่ใหม่เบิด เพิ่นจังบ่ใหม่เบิดนี่
อันนี้เป็นห้อยที่โฟมบนหลังคาหยดลงมาใส่ครับผม
มีเสีย ค่ะค่ะ
แต่ว่าเก้าอี้บ่ใหม่
บ่ไหม้
มีแต่โฟมหยดลงมาใส่
บ่ใหม่ เนี่ยสิ่งที่เหลือนอกนั้นรถกับใหม่
อันนี้ก็บ่คอกไฟก็บ่คอกครับ
รถกับรถใหม่ป้ายตองห้านี่ยังอยู่
รถใหม่ ยังอยู่
ฉะนั้น แม่นกว่า สรุปว่าพ่อหลอดแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หมอลำเสียงอีสานจะไม่มีบ้านเลขที่555ขึ้นบนเวทีพ่อหลอดจะต้องมาบอกแบบนี้ค่ะรอบงานออกรอบต่อไปนี่หมอลำเสียงอีสานสิออกคือต้องมีโชว์เอิ้นขวัญบ้านตองห้าแล้วก็ มีบ้านเลขที่555ขึ้นเทิงเวทีค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
มีแต่คนว่าให้เอิ้นขวัญ
อัศจรรย์ใจมากเป็นทีสิอัศจรรย์ใจแห้งค่ะ
น้ำตาข้อยสิไหลแม่ขนาดขนลุกพี่น้อง
น้ำตาสิไหล
มื้อนี้
มันคือเรื่องจริงอ่ะ
แม่นกน้อยไห้เบิดมื้อค่ะพี่น้องไห้ ค่ะ คือเสียขวัญไหม ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านปัญหานานับประการ สิ่งที่ หวั่น ใจหวั่นวิตกที่สุดคือ ย่านลูกในครอบครัวเสียงอีสาน ย่านลูกเสียขวัญ
ครับ
ย่านลูกเสียขวัญค่ะ หากสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ เฮ็ดให้ลูกๆในครอบครัวเสียงอีสาน ขวัญหายขวัญกระเจิดกระเจิงแม่ก็ต้องขอโทษแม่ขอโทษลูกแล้วแม่อยากบอกเติมพลังบวกเติมกำลังใจให้ลูกๆทุกคนว่า แม่ยังไหว
อย่างที่คุณแม่นกน้อยบอกไปเลยพี่น้องครับผม ปาฏิหาริย์มีจริง อัศจรรย์ใจยิ่งอีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรและทีมงานเสียงอีสานสุขุสุคน เอิ้นขวัญเสียงอีสานกอดแม่นกน้อยแบบแน่นๆพี่น้องครับผม แล้วก็จับมือเสียงอีสานย่างไปในเส้นทางของหมอลำเนาะพี่น้องเนาะอย่าปล่อยมือเสียงอีสานฮักกันแพงกันพี่น้องครับผม เช่นเดียวกันนะฮะหนุ่มจิระกับขอให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรนี่ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไป เห็นแม่เว้าแล้วในหนึ่งมันมีน้ำตาตกในออกมาพี่น้องครับ แต่ว่าแม่พยายามปลอบใจลูกๆ แม้ว่าแม่จะร้องไห้ทั้งวัน ร้องฮ้องไห้ต่อเนื่อง แต่ว่าแม่บอกว่า แม่ก็ต้องกลับมาเข้มแข็ง แม่ก็ต้องกลับมาสู้ นี่คือสิ่งที่แม่นกน้อยพยายามบอกสุขุสุคนพี่น้องครับ เช่นเดียวกันเนาะสมาชิกสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อย และผู้เฮาแฟนคลับแฟนเพลง สาวกนกปีกเล็กก็ยังเป็นสาวกนกปีกเล็กพี่น้องครับผมก็ยังเป็นแห่งใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรคือเก่านะพี่น้องเนาะบ่อยากบอกหลายเพราะบอกไปแล้วมัน น้ำตาคลอไปนำเพิ่นแม่คือเราอะเติบโตมากับเสียงอีสานพี่น้องครับ ผมมีเกิดเหตุมีเรื่องราวต่างๆ มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้จังซี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้าแต่ว่ากะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะ นั่นล่ะตามนั้นเลยนะครับบอกดูๆก็คือเป็นแฮงใจให้เพิ่นกันแล้วกันนะครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีคือเก่าและดียิ่งขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปจากใจคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเสียงอีสานพี่น้องครับผม เอานี่คือทั้งหมดของรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระพี่น้องครับผมอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความคิดเห็น รวมถึงส่งกำลังใจคุณแม่นกน้อยให้ใต้คอมเมนต์นี้กันแล้วกันเนาะในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันแล้วกันพี่น้องครับผมเอามื้อนี้หนุ่มจิระไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ